นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโรคโควิด -19 ยังคงเป็นที่ต้องการอย่างมากในปัจจุบันครับ ประกอบกับข่าวปลอมเกี่ยวกับโควิด -19 ถูกสร้างและส่งต่อเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในข้อมูลที่กำลังเป็นที่สนใจอย่างมาก นั่นคือข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนต้านไวรัสก่อโรคโควิด -19 หลังจากทั่วโลกเริ่มทยอยให้วัคซีนแก่ประชาชนและผู้ติดเชื้อภายในประเทศกันแล้ว รวมทั้งในประเทศไทยที่กำลังนำวัคซีนมาใช้ด้วยเช่นกันทำให้เริ่มมีข่าวปลอมข้อมูลเท็จเกี่ยวกับวัคซีนให้เราเห็นกันมากขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ครับ และนั่นคือความจำเป็นที่ข้อมูลเหล่านี้ต้องได้รับการตรวจสอบ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code นี้ ท่านผู้ชมอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 ในเรื่องใดบ้าง เลือกได้เลยครับ หรือท่านจะเขียนเรื่องที่ท่านอยากรู้เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับ ต่อไปนี้คือ 4 สิ่งที่นักตรวจสอบข้อเท็จจริงควรรู้เกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 ครับ 1. วัคซีนโควิด -19 มีหลายยี่ห้อจากหลากหลายผู้ผลิต ตลอดระยะเวลาการระบาดที่ผ่านมาหลายประเทศทั่วโลกต่างเร่งศึกษาวิจัยและพัฒนาเพื่อผลิตวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีหลายประเทศประสบความสำเร็จในการผลิตและทยอยกระจายจำหน่ายแก่ประเทศต่างๆ ซึ่งปัจจุบันวัคซีนโควิด -19 ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติมีทั้งหมด 6 ยี่ห้อ ได้แก่ 1. Pfizer BioNTech จากสหรัฐ 2. Oxford AstraZeneca จากสหราชอาณาจักร 3. Moderna จากสหรัฐ 4. Sputnik 5 จากรัสเซีย 5. Coronavac จากจีน และ 6. Sinopharm จากจีนเช่นกันครับ ดังนั้นหนึ่งในข้อสงสัยต้นๆที่คุณผู้ชมควรจะตั้งคำถามเมื่อได้รับข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนคือเป็นเรื่องราวของวัคซีนจากผู้ผลิตรายใด และเมื่อต้องการตรวจสอบก็สามารถตรวจสอบไปที่ต้นตอของผู้ผลิตรายนั้นได้เลยครับ 2. วัคซีนโควิด -19 มีประเภทที่แตกต่างกัน แม้วัตถุประสงค์ของการใช้วัคซีนจะไม่แตกต่างกัน แต่วิธีการพัฒนาวัคซีนของผู้ผลิต และกลไกการสร้างภูมิคุ้มกันของวัคซีนแต่ละประเภท มีความแตกต่างกันในรายละเอียดมากๆเลยครับ ซึ่งวัคซีนจากแต่ละผู้ผลิตก็มีประเภทที่แตกต่างกันไปตามตารางนี้นะครับ และหากมีการกล่าวอ้างถึงประเภทของวัคซีน คุณผู้ชมสามารถใช้ตารางนี้ในการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลดังกล่าวได้เลยครับ 3. วัคซีนโควิด -19 แต่ละยี่ห้อมีประสิทธิผลการป้องกันโรคที่ไม่เท่ากัน การทดสอบประสิทธิภาพการป้องกันไวรัสของวัคซีนในแต่ละผู้ผลิตนั้น มีขั้นตอนการทดสอบที่ไม่แตกต่างกันมากนักครับ แต่ประสิทธิผลการป้องกันไวรัสนั้นมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกัน ไม่ได้สามารถป้องกันได้เท่ากันหมด เช่นจากภาพนี้จะเห็นว่าวัคซีนแต่ละประเภทมีประสิทธิผลการป้องกันไวรัสที่แตกต่างกันตั้งแต่ 50% ถึง 95% ไม่มีวัคซีนยี่ห้อไหนเลยนะครับที่มีประสิทธิผลการป้องกันไวรัสได้ 100% ซึ่งถ้าเราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถของวัคซีน หรือการอวดอ้างสรรพคุณของวิธีรักษาใดว่าสามารถป้องกันได้ 100% แสดงว่าไม่จริงแน่นอนครับ 4. ผลข้างเคียงจากการได้รับวัคซีนโควิด-19 สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับ แม้วัคซีนโควิด-19 จะพัฒนาขึ้นในข้อจำกัดของเวลา แต่องค์กรสาธารณสุข รวมถึงองค์การอนามัยโลก ยืนยันว่าวัคซีนโควิด-19 ที่ผ่านการรับรองแล้ว ได้ถูกทดสอบกับอาสาสมัครจำนวนมาก ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก และยังไม่มีการบันทึกว่าเกิดผลข้างเคียงของวัคซีนที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต แม้จะมีการรายงานว่ามีผู้ได้รับวัคซีนบางราย มีอาการแพ้อย่างรุนแรงก็ตาม โดยผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นจากวัคซีนโควิด-19 ที่มีการเปิดเผยในขณะนี้ เช่น การมีไข้ ปวดบริเวณจุดที่ฉีดวัคซีน ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ และปวดตามข้อต่อเป็นต้น ดังนั้นข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการเสียชีวิตจากการรับวัคซีนโควิด-19 ยังไม่ใช่เหตุการณ์ที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนครับ และวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึง 4 สิ่งที่นักตรวจสอบข้อเท็จจริงควรรู้เกี่ยวกับวัคซีนโควิด-19 เช่นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับวัคซีน และผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น เป็นจุดช่วยสังเกต แยกแยะ ตรวจสอบและตามหาต้นตอเมื่อท่านได้รับข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนมาครับ ท่านผู้ชมที่ได้ตอบคำถามกับเราในช่วงต้นรายการ ท่านสามารถดูคำตอบของผู้ชมท่านอื่นๆ จาก QR Code ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Checker ได้ และมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเราผ่านหน้าจอและออนไลน์กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม